ก็มาอยู่กับใน Garena Free Fire กันนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะมาโซโหดดึงหัวหน่อยอะครับท่านผู้ชม พอดีไม่ได้ดึงนานนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับหัวเตะคนมันโหดเนี่ยทำไง ทำไงได้ ตุ้ม คนมันโหดครับ ขอปืนจีก๊อกนะครับ ใครทักมาครับเนี่ยโอ้สาวสาว เฮีย มาเลย ผมไม่กลัวครับโอ้วันเสาร์เนี่ยจะมีสร้างห้อง11นะครับ ใครจะสร้างห้อง11มาได้นะครับ เพื่อนอย่าเพิ่งก่อนนะเพื่อน อย่าเพิ่งใจร้อนครับเพื่อน เพิ่งใจร้อนครับเพื่อน เพิ่งใจร้อนครับเพื่อนผมเก่งชนะครับเพื่อนผมชนะครับเพื่อน
โอ้ได้ดีโด
ปังโอ้โหไม่โดนนะครับ
ปัง ผมโอ้โห ไม่โดน
ดักวงเลยครับท่านผู้ชม
ดักวงเลยครับท่านผู้ชม
ยิงเตียนได้เปล่า
จริงได้เปล่า
ดูดิครับท่านผู้ชมมันไม่กล้าออกมาครับท่านผู้ชม
ดูดิครับท่านผู้ชม
มาดิมาดิผมก็วงบีบมามันก็วงบีบมา
มาสิผมก็ดูหยิบมา
มันจะไม่ออกมาได้ไงมันจะไม่ออกมา
มันจะไม่ออกมาได้ไงมันจะไม่ออกมาได้ไง
โอ้ย
อะ
ตอนนี้ผมจะเอาเป็น Desert นะครับท่านผู้ชม ใครอยาก11คอมเมนต์มาครับใครอยาก11คอมเมนต์มาครับ เอาไม่เอาไอสโบอีกเอาเอง วันเสาร์ใครจะ11คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มาครับใครจะ11ครับวันเสาร์ครับ วันเสาร์เนี่ย11จริงอะครับ เม้นมาครับใครจะ11ครับ เม้นมาเลยนะครับใครจะ11ครับ โอ้โหมีอีกตัวมา กลัวแม่งจะเอาปืนกลมา เอากับกูล่ะ กูบอกแล้ว แม่งเอาปืนกลไง เอาหัวแตก เอา ว่าไงครับจังหวะนี้ ของงัด โอ้โห มาหลังอีก เอาโอ้โห ผมเล่นกากครับผมจะ11กับท่านผู้ชมได้ยังไงครับใครอยาก11มิ้น UID มาครับ วันเสาร์เนี่ยจะมี11ครับวันเสาร์เพราะว่าพี่มีอยู่3บัตรนะครับ11ได้แค่3คนนะครับวันเสาร์เนี่ยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับวันเสาร์เนี่ยจะ11ครับ พี่มีอยู่3บัตรครับใครจะ11คอมเมนต์มาเลยครับพี่มีอยู่3บัตรครับ คอมเมนต์มาเด้อคอมเมนต์มาเด้อ ใครโหดครับคอมเมนต์มาขอตึงๆหน่อยครับวันเสาร์เนี้ย ขอตึงๆหน่อยเด้อขอตึงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะสุ่มเอา ID เองครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสุ่มเอา ID ครับ ใครจะได้1-1กับผมถ้าผมสุ่มเจอ ID Free Fire เนี่ยถ้าคุณมาดูคลิปผมแล้ว เป็น ID ของคุณนี่คุณมิ้น ID มาอีกรอบนะครับ เพื่อจะได้สร้างห้องครับ เพื่อจะได้1-1กับผมครับ มินมาเดอร์มินมาเดอร์ ท่านผู้ชมโอ้โห ผมเล่นกากครับ ผมไม่มีทางชนะคนดูหรอกครับ ไม่มีทางชนะคนดูหรอกครับ ผมไม่ชนะคนดูง่ายครับ ดูดิ ผมอัดตัวครับผมไม่ได้อัดหัว โอ้ แม่งสุดว่ะ โอ้แม่งอัดตัวกูอย่างเดียวเลยไอ้สัส ผมเล่นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ผมก็แค่นี้แหละครับให้เพื่อนเบรกครับ ให้เพื่อนเบรกครับเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม ผมให้เพื่อนเบรก เพื่อนเบรกผมหน่อยนะเพื่อน โอ้โห
มันจะได้เป็น
ผมชอบแบบให้เพื่อนเบรกครับ ทำไม โอ้ไอวอลแม่งอย่างเยอะแม่งไม่เอาอีก โคตรโง่เลยสัตว์ คนอะไรว่าไม่เอาไอวอล อย่างสุดจะแม่งอย่างสุดว่ะ อ่ะอีก มานะครับ stream สด
วันนี้พี่ยาเก้ากดกูดมนะ
stream จังหวะนี้ ปัดมาปัดซ้ายปัดขวากันไอสวอ ปัดซ้ายมากันไอสวอเอาหลังไอโอ้โหผมเล่นไม่เก่งครับคนดูทุกคนก็ดูเอาครับผมเล่นไม่โหด ผมโหดแต่ตาแรกนั่นแหละครับตาต่อไปนี่แม่งชิบหายครับไม่โหดเลย ยังโอ้โหไอ้นี่คนโหดเลย โปรปะเนี่ย
ถึงจะออกมาได้แต่ฉัน
กูเล่นกับโปรปะเนี่ย เดี๋ยววันเสาร์ผมได้บัตรสร้างห้อง3 บัตร
ร่างน่ะ
จะมีสุ่มสร้างห้องนะครับ
ใหญ่บา
เอาชื่อเอา ฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่นั้นจะไม่สร้างห้องนะครับ เอา ID มา 10 คนนะ มันเต็มแค่ 10 คนครับ มันเต็มแค่ 10 คนครับ เอา ID มาครับ มันเต็มแค่ 10 คนนะครับ
ID มา
แล้วเราก็จะสุ่มสร้างห้องนะครับ เอา ID มานะครับ เอา ID มาเลยนะครับ เดี๋ยวจะสุ่มสร้างห้องครับ 7 โมงคือ 7 โมง 7 โมงจะสร้างห้องกับแคนครับ กับแคนลาวครับ นี่พอดีมีแคนลาวมาท้าครับ จะ 1-1 ครับ จะทำให้สุดเลย จะเอาที่ครับ 1-1 เอาตังค์นะครับ เดิมพันครับ กับแคนลาวครับ เขาเป็นคนลาว แคนลาวครับ จะ 1-1 เอาตังค์ครับ หัวแตก ซ้ำเลยก็แล้วกัน หัวแตกว่ะ โอ้ แม่งสุดจริง เหี้ย แม่งมาตอนไหนไม่รู้ ดูแต่ว่ามันสุดจริง เหี้ยเอ้ย ระเบิดอีก
ว้าว ว้าว ว้าว
มันสุดจริงว่ะ จะทำไงด้วย เจอออกแล้วกัน เหี้ย สุดว่ะ เฮ้ย แม่งเน็ตกากว่ะ ดูดิ นี่สัญญาณ โอ้โห 300 400 โอ้โห 300 อีก โอ้โห แม่งก็ปิงเกิน อ่ะ 100 มา อะไรพี่ก๊อปปี้แจกโค้ด โอ้โห เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้มั้ง แจกอะไรไม่รู้ ค่อยเอาก็ได้ ใครอยาก 1-1 สร้างห้อง ใครจะ 1-1 สร้างห้องนี้อยู่ดีมานะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ คนนี้ต้องแจกไอวอลตลอดครับ เมื่อกี้โทรศัพท์ตก เลยตัดคลิปไป เหี้ย ตกลงห้องเลย สัตว์ มาดิ สภาพคนจะ 1-1 นะครับท่านผู้ชม จะไหวพวกพี่ๆ หรือน้องๆ หรือเปล่าวะ จะไหวหรือเปล่าวะ ดูดิ ขนาดเนี้ยยังไม่ไหวเลย 3-2 เลย 3-2 เลย เหี้ย ไม่ชนะแล้ว วันเสาร์1-1นะครับ พี่เปลี่ยนใจแล้วครับผม วันเสาร์พี่จะ1-1ครับ พี่จะสุ่ม1-1ครับ วันเสาร์เนี้ย พี่ไม่ธรรมดานะครับ พี่โหดนะครับ เพราะว่า ไอวอลมันก็น้อยไงนะโหมดนี้ ถ้าวันเสาร์สร้างห้องไอวอลไม่จำกัดมันก็สนุกดี ใครอัดตัวนี่ไม่เอานะครับ ใครอัดตัวไม่เอานะครับ ต้องเอาแค่คนอัดหัวเท่านั้นเองครับ เอาแค่คนอัดหัวนะครับ คนอัดตัวไม่เอาครับ ไม่เอาแน่นอนครับ คนอัดหัว คนอัดตัวไม่เอาคนอัดตัวครับ ไม่ใช่เอาคน ส่วนคนอัดตัวเนี่ย ไม่ต้องคอมเมนต์ UID มาก็ได้ครับ ส่วนคนอัดตัวเนี่ยครับ แจกไอวอลอะ ส่วนคนอัดตัวไม่ต้องคอมเมนต์มาครับ คนอัดหัวคอมเมนต์มาเลยครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ด้วยครับท่านผู้ชม ใครที่อัดหัวคอมเมนต์มา อัดตัวไม่ต้องคอมเมนต์มาก็ได้ครับ มึงมาดิ มึงมาดิ โผล่ดิ ไอ้เหี้ยแม่งไม่สุดว่ะ อ๋อ แม่งปิง โอ้โห แม่งวาร์ปมายิงเลย สัตว์ โอ้โห ผมกากครับ ผมไม่มีวันชนะน้องๆหรอกครับ ถ้าว่าพี่กากในสร้างห้องก็ดูเอานะครับ ว่าใครจะเก่ง ว่าใครจะกาก ว่าใครจะแพ้ ว่าใครจะชนะครับ ดูเอาครับ พี่ชนะอยู่แล้วครับ เพราะว่าในสร้างห้องมันต่างนะครับ พี่ชนะอยู่แล้วครับ โอ้โห ยังสุดเลยทีมกู เหี้ยนี่กูทำหยา เลือดอย่างน้อย ไม่ไหวละ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จบคลิปไปแล้วนะครับ